ใหญ่
เล่นใหญ่
เออ
ผมทำ เอ็ม วี ง้อเขาเลย
เอ็ม วี เป็นอะไรอ่ะ
เออ
เราก็เปิดเปิดเพลงแล้วเรามีรุ่นน้องคนหนึ่งวาดรูปเก่งก็วาดรูปแล้วก็เป็นเป็นเป็นเนื้อเพลงแล้วก็เปิดทีละแผ่นทีละแผ่น
เออ เพนกวินอะไรไหม
ไอ้ยะ
อ่า
เราคิดในใจคือดีแน่นอน
ใช่
เออ
ก็ได้นะแต่กลับมาแค่สามวันแล้วก็ไป มีไฮโซคน
มีไหมเออ
ที่รู้จักในวงสังคมเลยเป็นผู้ใหญ่เออเนี่ย มีอะไรให้พี่ช่วยไหมตอนนี้ขัดสนอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็แบบว่าเนี่ย ส่งรูปมาให้พี่ก่อนสิ เราก็รูปอะไรเหรอครับก็รูปตรงนั้นน่ะอารูปงู
อุ้ย่ เออ
อ๋อรูปงูเราเว้ยเราเรื่องอะไรเราต้องส่งไปให้เขาวะ
เออ
นึกออกป่ะแล้วพอหลังผมก็บอกเขาไปเลย
อืม
เออ
เคยมีใครที่ส่งอะไรมาอย่างนั้นไหมคะที่จะยื่นข้อเสนอกับเรา
คือเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่า
อืม
ให้ส่งไอ้ตรงนั้นมา
อ๋อ
ผมก็ส่งไป
เป็น
เขาก็ส่งกลับมาเป็นรูปอ้วกเขา
<laughs> แล้วก็ขอเงินทอนด้วย
ขอเงินค่าไปหาหมอด้วยจะบ้าเหรออย่างพี่ไม่น่าไม่น่าเสนออะไรอ่ะไปตั้งแต่พันห้าแล้ว มีไหมของคุณมีไหมศกุนตลาแบบ
ดูเป็นมิจฉาชีพมากกว่าที่มาติดต่ออะไรเงี้ยเราก็แบบโมโหนะที่แบบเฮ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆอย่ามาคุยเล่นๆได้ป่ะจริงจังเนาะ
อืม อืม เออ เน้นเน้นเน้น
ยังไง
เน้นความจริงจัง
ใช่แบบไปงานสวัสดีงานทานข้าวใช่ไหมเออก็พูด
อ๋อ เออ
detail มา
อืมอืม
อย่างเงี้ยมันมันพูดไม่จบแบบเออเราก็ไม่กล้าไป
เราเคยตอบไหมว่าหนูไม่ค่อยชอบกินข้าวอะค่ะจะตัดช่วงกินข้าวไปเลยได้ไหมคะมี
รับงานสวัสดีเลยช่วงท้ายงานสวัสดี
<laughs> งาน thank you ไป
มา keyword ที่ห้า
ครับ
โป๊ะ คุณนี่เป็นคนทำอะไรแล้วภรรยาเนี่ยจะจับได้หมดโป๊ะก่อนแต่งงานมั่ง
เออ เซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยเหรอ
เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเนี่ย
จะจะจะให้ขอแต่งงาน
อ่า
อุ้ยมันมันเป็น
เนี่ย
moment เดียวในชีวิตนะเราไปทำยังไงให้มันโป๊ะ
ครั้งเดียวด้วยนะ
คือตอนนั้นวางแผนไว้ว่าจะไปขอเขาที่ซานฟรานที่อเมริกาด้วยกันเราก็ซ่อนแหวนไว้ในกระเป๋าจักรยานซึ่งเป็นกระเป๋าที่เขาไม่มีเคยไปเปิดเลยมีอยู่วันหนึ่งเราก็ซ่อนแหวนไว้นะก่อนไปทริปเนี่ยเราก็ซ่อนแหวนไว้แล้วก็เราก็ลืมลืมไปว่าเออจะวันหนึ่งจะแบบหยิบอยากใส่แว่นที่อยู่ในกระเป๋านั้นนะเราก็เลยฝากเขาไปหยิบ
อืม
อ่า
โดยที่ลืมคิดไปแล้วว่าเอาเอาแหวนใส่ไว้ในกระเป๋านั้น
เอา
เขาก็เห็น
เขาก็ไปเขาก็ไปเปิดเปิด
วาย
อุ้ย
<laughs>
แต่อันนี้เราไม่เราเราไม่เห็นนะว่าเขาทำหน้ายังไงแต่เราเราคิดนะว่าเออถ้าเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนเขาคงแบบอุ้ยฉันรู้แล้วเออ <laughs> แหวนเพชร
เออ อุ๊ย โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วมามาทรงนั้นน่าจะเป็นแหวน
ไม่แล้วเขาก็ไม่พูดเว้ยเขาไม่พูดเขาก็นิ่ง
เออ
ใช่ดิมันต้องให้เกียรติผู้ชายที่มา
เออเขา
เออ
อุตส่าห์เตรียมแผนมา
ก็นิ่งเขาก็น่ารักนะ
ที่ถ้าถ้าพูดไปผู้ชายถึงก็เฟลเลยนะ
ใช่ซึ่ง
ขอปีหน้าเลยอ่ะ
แต่ว่าทริปนั้นคือปกติแล้วนางเป็นคนเซอร์แบบเซอร์เซอร์แต่งตัวไม่แต่งหน้านึกออกป่ะเมียผมแบบเป็นคนแบบไม่
เออ อ่า อืมอืม
เออ
แต่งหน้าเป็นคนแบบเซอร์เซอร์
เออ
ทริปนั้นคือฉ่ำทุกวันจ้ะ
เตรียมเตรียมเตรียมฉาย
เออ
โอ๊ย
ม้วนผมแต่งหน้าแบบ
อันนะ อันนะ
ฉ่ำ ทำไมสวยเมียกูสวย
ธรรมดาคือไม่ได้แต่งอยู่แล้ว
ไอ้นัทไม่ได้โป๊ะเมียโป๊ะ
เมียโป
เมียโป๊ะนัทเริ่มเริ่มรู้
คือผมพอผมมันนึกย้อนเออทริปนี้ฉ่ำทุกวันถ่ายรูปมา
เอ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วยังไงพอเออพอเราไปหยิบแหวนเขาก็
ขำๆ ขำๆซึ่ง ซึ่งแบบว่า moment ที่เราขอเขาอ่ะ เขาก็แบบเหมือนยิ้มเหมือนฉันรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออว่า
พอเราไปย้อนดูอ่ะเขายิ้มแบบ
เยอะ
เคยเห็นแล้ว
เออแบบเหมือนเอ็นดูอ่ะโถเอ็นดูเด็กน้อยจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เออแต่เคยโดนจับโป๊ะว่า
โดนจับโป๊ะก็คนนี้แหละนอกใจ
นอกใจ
เฮ้ย
ตอนนั้นแต่งยัง
ก่อนแต่งเลย
ก่อนแต่งยัง
คืออันเนี้ยมันเป็นการที่เรา test ตัวเองไว้พี่
จริงเหรอวะ
ถ้าผมมีแหวนบนนิ้วแล้วผมจะไม่ไง
อ่ะ อ่า
ผมก็เลยคิดว่า คือถ้าก่อนเราแต่งอ่ะมันไม่ผิด
อืม
อันนี้คือคิดเองนะ
คิดเอง
ลองดู
ช่วง moment ที่ไม่ผิด
มัน มีสิทธิ์เจ้าชู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าแต่ใส่แหวนใส่แหวนนะ
ใส่ไม่หมายถึงว่าก่อนแต่งไง
ยัง ก่อนแต่ง
อ่ะก่อนแต่งนะ
แต่ว่าก็ก็คือตอนนั้นก็คือยังยังไม่ใส่
อ่า
แต่ขอเขาแล้ว
อ่า
แล้วเราก็คิดว่าโค้งสุดท้ายแล้วเราจะอยู่คนนี้ได้จริงกว่าทั้งชีวิตอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
เพราะเราไม่อยากหย่าเราไม่อยาก
อืม
พ่อแม่เราเลิกกันเราไม่อยากให้ลูกเราต้องมี
อืม
memory อย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่าอ่า
เออ
ก็เลยลองไป test คนอื่นก่อน
ใช่เพื่อที่จะ
เผื่อว่าคนนี้กับคนนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออลองถามตัวเองดูอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะมันมีคนหนึ่งเข้ามาพอดีนะ moment นั้น
เออ ฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนนั้นเนี่ย มันอาจจะก่อเป็นแฟนได้ไม่ใช่แค่ one night stand
อ่า
ใช่เรา
อืม
เออ
ก็คิดแล้วเราก็พูด
เรียนรู้คนนี้เลย
เราพูดกับเขาเลยว่าเออ you I แบบมีคนหนึ่งที่ I ซีเรียสอยู่ถ้า you จะคบกับ I I ก็ต้องซีเรียสกับ you มันไม่ใช่คนไทยนะเออ
อ่า
ก็ดูดีนั่นซาลาตะคุณนาน่าจับได้
อ่า อืม
พอเขาจับ
จับได้ moment ไหน
กี่เดือนกี่เดือนเรา คบกับ foreigner ในกี่เดือน
ก็สามสี่เดือนอะไรอย่างงี้
สามสี่เดือน
เออมัน
สามสี่เดือนเนี่ยมันมีความเห่อมีความหลงไหม
เห่อมาก
เออ
คุยทุกวันไลน์คุยตลอดแบบวิดีโอคอลคุยแอบไปคุยตลอด
เออ
แล้ว
จนเขาว่าเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงไง
อ่า อืมตอนนั้นคุณคุณรู้สึกไหมว่ามันจะเบี่ยงเบี่ยงไป
เราก็ ผมรู้สึกเลยว่าผมเบี่ยงไปอีกทางหนึ่งรู้สึกเลยพร้อมด้วยแล้วพูดกับอีกคนหนึ่งด้วยว่าเฮ้ยไอพร้อมที่จะแบบ
ไม่นิ่งเลย
ที่จะเริ่มต้นกับ you นะแต่ you ต้องซีเรียสกับ
อืม
I
อืม
แล้วก็สุดท้ายพอเรื่องแดงปุ๊บไปแล้วไปทั้งคู่แน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
คือภรรยาผมตอนนั้นก็เขาก็ยังอยู่แล้วเขาก็เสียใจมากแล้วก็เลยเลยแบบ เออเราเห็นเขาเสียใจอ่ะ
อืม
ซึ่ง ใน moment ที่เราดึงเขามา
ครับ
เขาก็เสียใจกับเรื่องแบบนี้
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออ เราเราไม่ทำดีกว่าเรา
อืม
แล้วเราเห็นว่าเขาเขารักเรามากแค่ไหนอ่ะ
ครับ
เราเขาก็ยังยืนหยัดอยู่กับเราอยู่ณ
อืมเขาไม่ทิ้งเรา
moment นั้นหลังจากที่เขาไม่ทิ้งเรา
สุดท้ายไม่ได้ทิ้ง
มันก็เลยทำให้เรารู้ไงว่าเออตัวจริง
อ่าเป็นยังไง
แล้วเขารับเราได้ใน moment ที่เราแบบที่สุดแล้วอ่ะเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้เราเขาก็ยังรับได้เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม ครับ
อืม
เฮ้ยทำแบบนี้อีกไม่ได้แล้วมึงหมดสิทธิ์แล้วเราก็คือพอผมแต่งงานก็คือหยุดเลย
อืม
ครับเกือบพลาด
เกือบ
เกือบพลาดในสิ่งที่
เกือบเกือบ ใช่
เจ๋งที่สุดในชีวิตเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับก็แล้วพอแต่งงานมีลูกกับเขาเรารู้สึกว่าเออเป็นการตัดสินใจที่ถูกเพราะเขาเป็น
ถูกต้อง
เขาไม่ได้เป็นแค่ภรรยาเขาเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเป็นเหมือนแม่อีกคนหนึ่งของผมอะ
อืม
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 แล้วก็ ทุกวันเนี้ย ผมแบบ สบายใจแบบคือเราอยู่กับเขาเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงเรียบง่าย
อืม
simple ไม่ต้องคิดเยอะเราอยู่กับเขาเราสบายใจ
คุณแบบยังโชคดีนะที่เขาเลือกอยู่กับคุณ
เออ
ผู้หญิงบางคนก็คือ
เขาก็ไปเลย
คือถ้ารู้สึก
ไป
ใช่
เลยว่าถ้าไปอย่างนี้
เพราะว่าสมมติว่ามันนอกใจครั้งหนึ่งอะ
ครับ
มันก็จะ
โอเควันนี้มันอภัยให้ได้แต่ความหวาดระแวงมันจะอยู่ฉะนั้นความสัมพันธ์บางทีมันจะ toxic
ใช่
อืม
ถ้าผู้หญิงไม่แข็งแรงพอ
อืม
คืออย่างนี้เว้ยหลังจากนั้นอ่ะผมก็คือ
ยาก
มือถือมือถืออะไรอ่ะผมให้เขารู้รหัสให้เขาเปิดดูได้ทุกเมื่อเลย
อืม
อ่ามันต้องเบอร์นั้นเลยจริงๆ
ใช่แล้วเราก็แบบเราก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะก็คือแบบคุณอยากดูดูไปเลยแล้ว
อืม
อืม
ทุกวันนี้ก็คือแบบ
มีสองเครื่อง
ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา
ไม่มี
ดูคุณมีพิรุธพอคุณต้นหอมพูดถึงเรื่องตรงนี้มาคุณดูมีพิรุธ
ไม่มี ผมไม่มีจริงๆ
เพราะว่าพี่ผ่านมาหมดแล้วไอ้มือถือสองเครื่อง
เออ
เออเมื่อก่อนก็มีสองเครื่องเลย
ใช่แล้วก็อ้างว่าเครื่องหนึ่งไว้เล่นเกมเกมเกม
เคย เออ เออ
โอ๊ยใครเหรอ
เออเล่นเก็บ
เปลี่ยนแล้วครับ
ก็ดียื่นอย่างนั้นไปเลยมันก็แสดงความมั่นใจซื้อใจมันเป็นช่วงซื้อใจแล้วที่คุณจะต้องจ่ายในราคาที่แพงมาก
ใช่ใช่ ซื้อใช่
ใช่
คือเรารู้ว่าเราพลาดไปแล้วแล้วสิ่งเดียวที่จะเกณฑ์ trust กับแล้วมันใช้เวลานะพี่
อืม คุณแสดง
ใช
หอม ป่ระมาณแบบสองสามปีอะกว่าที่เขาจะแบบ
อืม
เลิกนอยเลิกหยิบมือถือเรามาดูเลิกแอบดูอะไรคือบางช่วงแรกๆเขาจะทำให้เรารู้
อืม
แต่เรารู้ว่าเขาทำเขาแอบดูแต่เราก็เออดูก็ดูไปอะไรมันไม่มีอะไรแล้ว
อืม อืม คุณบริสุทธิ์ใจ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนผม ผมไม่ค่อย <laughs> สนุกตลอดนอนไม่ค่อยหลับ
ช่วงโตมาแบบนี้นะคะสนับสนุนโดยลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้งค่ะ
อืมอืม
เราจะมีการ์ดให้คุณสุ่มคำถาม
ครับ
ถามเรามาแล้วเราจะคิดว่าเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงให้คุณเลือก
อ่า
นะ
ทีทีเดียวห้าใบเลยไหมครับ
ทีทีละใบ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 
อ่ะทีละใบทีละใบทีละใบ อ่าอันนี้ก่อนปึ๊บอ่ะดู
ปึ๊บ ยกมา
จริงหรือไม่ ที่ผมเคยร้องไห้กลางร้านอาหาร
ชีวิตของคุณที่เราฟังมาตั้งแต่แรกเนี่ย คุณน่ะเป็นคนเจ้าน้ำตาผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เออของว่าจริง
เออ
มันดูอ่อนไหวมันดูพ่ายแพ้ถ้ามันปีนกำแพงบ้านไปงอขนาดนั้นอะ
เออ เออ
ดูแพ้ค่ะ ดูเป็นคนแพ้
โอ้โห
จริงไหม
ไม่จริง
โอ้โห
หรอไม่จริงหรอ
ไม่ไม่เคย
อืม
ไม่เคยไม่เคยเออไม่เคยเฮิร์ตขนาดนั้น
ไม่เคยไม่เคยครับ
อืม
เออ
ใช่
เออวันหลังพอเราถ้า
เคยไหมเคยไหมร้องไห้กลางร้านอาหารเคยไหม
อะไรนะ คุณเคยไหมล่ะเวลากินข้าวแล้วแบบว่า นัดกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็มากินข้าวกับเราแล้วเราเพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยแอบนัดกับผู้หญิงอีกสามคนที่เราคุยด้วย
อ่า
อุ้ย
มาพร้อมๆกัน
อ่า
อุ้ย
คุณคิดว่าผมจะทำยังไง
เช็คบิลออกเลย
ไม่ วิ่ง
run ถึง
แล้วแล้วเขาก็เขาก็เปลยสายตามาว่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอามาหมดเลยเป็นไงล่ะ วิ่งอย่างเดียวแล้วเคลียร์วันหลังเคลียร์วันหลังอย่านะเจอแบบนี้นะจำไว้
วิ่งครับ
วิ่งอย่างเดียวเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะใช้อารมณ์หรือใช้อาวุธ
อ๋อเออ
จำไว้อ่ะ
<laughs>
จริงจริงจริง
วิ่งตั้งหลัก
เออข้อต่อไป
นะ อ่ะเลือกอีกหนึ่งอัน
นี่นะครับ
อ่า
จริงหรือไม่ ที่ณัฏฐ์เคยอมน้ำแข็ง แล้วเอาใส่แก้วให้เพื่อนกิน แล้วกินยะ
ทุกคนต้องเคยปะวะ
บุ๋ยอ่ะกิน
อืม
หรอทุกคนไม่เคยหรอ
ผมไม่เคยผมเคยแต่เคี้ยวเคี้ยวน้ำแข็งให้ละเอียดปุ๊บแล้วเอาหลอดเป่า แล้วเข้าตาเพื่อนอันอย่างเงี้ยเคย ไอ้นี่มัน เป็นผมว่าเขาเป็นคนติดติดอาร์ตอาร์ต น่าจะมีโอกาสสูง
เคยอะนี่ว่าเคยเรื่องเบสิกอะ
ผมก็ว่าเคยนะ
เคยไหม
ไม่เคย <laughs> เออนี่ต้องโดนสองครั้งแล้วนะ
เฮ้ยรู้เปล่าว่าไอคนที่โตมาแบบไหนอะ
เออ
คือสังคมเราอะ
เออเราเราคิดเหมือนเราไงเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง
ใช่ มันไม่ใช่แค่น้ำแข็งเลยนะบางทีเราเอาน้ำปลาน้ำส้มนะใส่เลย
เออของคุณเมื่อก่อนเมื่อก่อนคุณยังยังถือว่าพื้นๆของผมถมน้ำลาย
วาดอันนี้ก็เกินไป
แล้วมันมันรวมกับฟองฟองฟองของแอลกอฮอล์
โอ้ย
มันก็เลยไม่เห็น
อ่า
บางทีเพื่อนดื่มไปว้ายเบียร์วุ้น
อุบาท หอยเนี่ยนี่ข้าวเที่ยงคนเขาจะกินข้าวเที่ยง
คนก็กำลังกินอยู่เลย
เออข้าว ข้อต่อไป
เออ
โอ้ย จริงหรือไม่ ที่ณัฏฐ์ เคยตกเป็นมือที่สาม
ตกเป็นมือที่สามคือ
ทำไมดูเป็นมันไปหมดเลยวะ
ใช่ใช่ character น่าจะใช่
ใช่ character มันดูผิดพลาดในชีวิตดูอ่อนไหวดูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูทรงดูอะไรดู
ดูมันขี้รักดูมันคลั่งรักอ่ะ
สายตา เออ
เอาว่าไม่เคยอ่ะจะลองตรงข้ามกับตัวเองดู
ผมเชื่อว่า เราผิดมาสองข้อแล้วเราจะไม่ไม่ซ้ำทางผมว่าคุณเคย
เอาไงครับ
ไม่เคย
ไม่เคยกับเคย
เคย
เคยครับ
อุ้ย เองที่เป็นจุดอ่อน
คุณไม่ได้โตมาพวกเราหรอก
ไม่ไม่ อันนี้ก็อันนี้ก็คือเรื่องก่อนแต่งงานแหละคือเราก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเราเองก็เป็นมือที่สาม ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เราคุยด้วยอ่ะ
อืม อ๋อเยนนั่นก็มีอยู่แล้ว
ก็มีอยู่แล้วอีก
อีนั่นมันแสบนะอ๋อ Mean girl
เออ ซึ่งตอนตอนนั้น นะตอนนั้นเราก็ไม่รู้แต่ว่าพอพอเรามารู้ทีหลังเราก็เลยอ๋อ
อืม แสบกับแสบเจอกัน
ไม่เว้ยแล้วมันตลกคืออะไรว่าภรรยาผมอ่ะเขาทำงานบริษัทต่างชาติแล้วเขามีเพื่อนที่อยู่ประเทศเดียวกัน
อืม
อ่า
แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเพื่อนเขาอะรู้จักผู้หญิงคนนี้
อืม อ
เอ
ืม
ก็คือโป๊ะแล้วก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
า
อืม
อ๋อ
เราก็ถึงได้อ๋อ เอ
อืม
ออย่างนี้
เกือบ
อ
เหรอ
ไปแล้วว่า
ื
เออ
ม
ดวงมันจะให้โดนจับได้
ใช่
เออ
คือคนคนนี้ที่เป็นคนต่างชาติอ่ะผมเคยครั้งหนึ่งที่แบบวางแผนแบบสุดยอด
อ่า
แบบ Mission Impossible เกิดขึ้นได้แล้วแบบแผน perfect เว้ยเขาอยู่ต่างชาติใช่ไหม เราก็บินไปเจอเลยแต่เราจะบอกแฟนเรายังไงว่า
อืม
จะบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ย
อืม
มันเอเชียไหม
ไม่อยู่ในเอเชียมันบินได้ภายในวันเดียวบินไป
เอเชีย โอเค
อ่า
กลับได้
อืม
อ๋อหน้าวันนี้ ไปถ่ายละคร
อืม
พอดีไปถ่ายในแบบเป็นหอประชุม
อืม
มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวโทรหาเอง
เออ
เออเราก็จัดแจงวันนั้นเราก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่
บินเลย
ขึ้นไปขึ้นสนามบินดอนเมืองบินไปเรียบร้อยไปเที่ยวปั๊มลันลานู่นนี่นั่น
อืม อ่า
เราก็จองตั๋วเครื่องบินกลับตอนสองทุ่ม
อ่า
อ่า
เราบินกลับมาถึงปุ๊บ ประมาณห้าสี่ห้าทุ่มก็ถึงเมืองไทยละ
อืม
ขับรถกลับบ้านปุ๊บทุกอย่าง
อืม
perfect ไม่มีปัญหาเพราะว่าระหว่างวันเราก็คอยโทรหาแฟนเราตลอดคอย
คอยเช็ค
อืม
เช็คเออเนี่ย
อืม
พักเที่ยงละนู่นนี่นั่นเราก็คิดว่า perfect เกิดขึ้นได้
perfect มาก
กลับมา
โทรกลับมาไม่มีไม่มีอีอะไม่มีสงสัยอะไร
อ่า
แต่ไปโป๊ะตอนไหนรู้ป่ะ
อืม
เออ
ก็คือก่อนไปเที่ยวญี่ปุ่น
อืม
ในปีนั้นอะ เขาก็เอาพาสปอร์ตเราไปเปิดไว้แต่เขาไป
อืม
อืม
เอ๊ะ เธอไปประเทศนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
อ้าว
เออ
อ้าว
แล้วเขาดันจำวันได้อีก วันนั้นน่ะจำได้ว่าถ่ายละครทั้งวันไม่ใช่เหรอ
ไอ้
อ้าว
หน้าหน้าถึงกับชาเลยสิครับท่าน
ผมแบบผมไปไม่เป็นเลยอ่ะ
เอ อ
แล้วคุณทำไง say sorry
เราก็ก็ say sorry
say sorry คืออย่างนี้คือ
ตอนนั้นแหละมันถึงเรื่องโป๊ะตอนนั้น
อ
อืม
ที่มันโป๊ะก็คือเรื่อง
ืม
ทำไมคุณไม่ใช้วิธีคนที่ผมรู้จักคุณป๋องกพลเงี้ยเวลาเขาโดนแบบนี้
โป๊ะตอนนั้น
อืม
เขาจะเล่นลูกโมโหกว่า
ผู้หญิง
เฮ้ยพี่ทำงานนะเว้ย
เขาไม่เขาไม่เล่นกับเรา
พี่ พี่จะจำได้หมดเหรอวะ พี่ทำงานหาเลี้ยงลูกสองคนนะเว้ยเอออย่างเงี้ยมันมาอย่างนี้
เดี๋ยวเออ
เออ
เลยผู้หญิงก็อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
เออ เออ
แล้วรู้ไหมพอผู้หญิงก็คือเอาลูกสองคนเข้าเอวแล้วคือกลับเลยไปเลยเขาไม่ได้เถียง
คนละข้าง
เขาไม่เถียงนะเขาไปเลย
<laughs> เขาไปจับเขาไปเลยไม่
เออ
แล้วแต่
คุณไม่ใช้วิธีแบบ
เขาเป็นคนนิ่งเขาไม่โต้ตอบกับอะไรอย่างงี้ไงเขานิ่ง
อ๋อ อ่า
มันจะเกรงใจมันมันผู้หญิงบางทีมันมีสายตาที่แบบรู้
ใช่
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยอ่ะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเราเห็นหน้าผัวเรามันได้คำตอบแล้วนะ
เออ
คนมันนอนคุยกันมันแค่เห็นหน้า
ใช่ แค่คำถาม
รู้แล้ว
ผัว
แค่คำถามว่าจำได้ว่าวันนั้นถ่ายละครทั้งวันไม่ใช่เหรอแล้วก็แบบตาแบบ อย่างเงี้ย
ตากระตุกกระตุกอะเคยเคยไหมแบบ
เออ
เออ
แบบลุกลี้ลุกลนอะ
ใช่
เออ
หน้าผัวมันจะออกต่อให้มันขยับกล้ามเนื้อนิดนึงทำไง
เราแบบแบบ พี่หอมหน้าผมถอดสีแบบ
เปลี่ยนเลย
คือเป็นคนขาวอยู่แล้วหน้าเป็นซิดแบบ เขามาเล่าให้เราฟังมาตอนหลัง
แนะนำว่าให้เราย่อแล้วก็ทำอย่างนี้
อ๋อ
อย่าสู้เอาอย่าสู้
ใช่เราไม่สู้เราไม่สู้ตอนนั้นเรายอมคือที่เรายอมเพราะอะไรว่าถ้าเราจะเนียนไปว่าเฮ้ยจำผิดวันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่าสู้
มันไม่ได้เพราะเขาอะ
มันสืบค้นได้
เขาดูคิวเรา
อ่
เขา
อืม
า
ดูคิวเราด้วย
อืมจบแล้ว
คือมันเป็นหลักฐานหลัก
โมโหกว่าไม่ได้แล้ว
ใช่
ฐาน paper เลยเออมันดิ้นไม่ได้
ใช่ จบข่าว
ใช่ให้พนมมืออย่างเดียวเคสนี้
ครับ คุณณัฏฐ์เรียกชื่อแฟนผิดกลายเป็นชื่อแฟนเก่าจริงหรือไม่
อุ้ย อันนี้นี่
ผมถามคุณ
พี่ว่าจริงไหม
จริง
อุ้ย พี่ว่าจริงไหม
จริง
ไม่จริงครับ
เอ้ยเป็นคนดีจังวะ ตอนจากกันไปเรา
ไม่ไม่เพราะว่าผมจะเรียกทุกคนเหมือนกันเออ เดินไป อุ้ยไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
คือบางทีอ่ะผมผมเจอขนาดแบบเจอกับแม่พาไปกินข้าวไปกินข้าวเสร็จแล้วก็อ้าวสบายดีเหรอบุ๋ม ส้มนั่งอยู่ แม่ แม่
สอนแม่ให้เรียกว่าหนูหนู
เออ เราก็ใช้วิธีโมโห พี่หิว
เพราะว่า
ดูดูเหมือนใช้บ่อยนะพี่มุกมุกมุกแบบ
ใช้บ่อยเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้นะ
ใช้อารมณ์
คุณเค้กส้มอ่ะจะฟาดหรือเตะเราก็ไม่ได้มันไม่โดนเพราะว่ามันจะเลยหัวไป
ไม่ใช่มันจะข้ามไป นี่นั่งอยู่
ฝากผลงานหน่อยนัด
ช่วงนี้ก็เป็นพิธีกรครับพิธีกรแบบงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อุ้ยมาเหรอ
งานแต่งผมได้งานพวกนี้เยอะ
จับคู่กับตอหอเลยตอหอหา
หลังๆก็จ้างได้นะครับแบบใครสนใจพิธีกรงานแต่ง
นัดตอหออะ
อ่า
อ่า อื
ได้อยู่
มถ้าเกี่ยวกับอาหารซีฟู้ดก็หอมกะหอยได้นะครับ
ได้อะไรเค็มๆหน่อย
น้ำจิ้มต้องอร่อย
ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดคุยพี่ดูว่าพี่โตมายังไง
ครับ อืม
ที่มาทำไมก่อนที่มาทำไมก่อน พี่หอยอะเขามองภาพพี่ดีมากเลยนะแต่สิ่งที่หอมรับรู้อะ ไม่ใช่ภาพนั้นภาพเดียวกันเลยนะคือพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองเหรอหรือไง
แววตา แววตาชัดมาก
คือคุณน่ะนี่ไล่ขอเบอร์สาวๆตั้งแต่ตอนประถมเลยเหรอ
โอ้โหใช้ว่าเป็นสิบเป็นสิบเลย
เจ้าชู้
ในห้องเดียวกันหรือว่าทั้งโรงเรียนเลย
ในชั้นปี
ในชั้นปีด้วย
ในชั้นปีในชั้นปี
คือผมอาจจะชอบจุ๊บเพื่อนมากเวลาที่เพื่อนยิงเข้าอะไรอย่างเงี้ยผมจะเอาแก้มมาหอมเลยแบบสะใจอ่ะ เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะพี่